ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัดนะครับ กับบริษัท World Class Innovation หรือ ดับเบิลยู ซี ไอ นั่นเอง วันนี้ ดับเบิลยู ซี ไอ กับคู่หูมหัศจรรย์ สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant กับ World Plant ไคโตซาน เรามาตะลุยที่ทุ่งไหนสวนไหนยังไง แต่อย่างที่เห็นครับนะทุเรียนอีกแล้วนะครับนะสวนนี้มีทั้งทุเรียนแล้วก็มังคุด แล้วสวนนี้เกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์อย่างไร เดี๋ยวเราลองมาคุยกับเจ้าของสวนกันเลยนะครับ มาทางนี้เลยครับเชิญครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ พี่ชื่อ
ผมชื่อดิวครับ
ชื่อดิวชื่อเล่นว่าดิว
ครับ ครับ
ชื่อจริงว่าดิว
ชื่อจริงก็ดิวครับ
อ่า <laughs> นะชื่อเล่นก็ดิว ชื่อจริงก็ดิวนะครับเอ่อคุณพี่
ผม ครับ อันนี้วัดโพธิพัฒน์
เออ
เป็นผู้แนะนำ
อ๋อพี่พี่พี่วัดเนี่ยเป็นผู้แนะนำให้คุณดิวได้ใช้
แนะนำและดูแล ครับและดูแลสวน
และช่วยดูแลด้วยช่วยช่วยกัน
ดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ยครับ
อ๋อตลอดเลย
ตลอดเลย
นานยัง
ก็หกเจ็ดเดือนแล้วครับ
หกเจ็ดเดือนแล้ว
ก็รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยทั้งรุ่น
รุ่นนี้คือทุทุเรียนรุ่นนี้ที่ช่วยกันดูแลที่ช่วยกันทำ
ครับ รุ่นนี้ ครับ ครับ
อ๋ออันนี้สวนทุเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรบ้างพี่ดิว
อยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับหมู่สิบสามตำบลวังตะกอครับ
อำเภอหลังสวน อ่าอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรตำบลอะไรนะ
วังตะกอ
ตำบลวังตะกอครับ
วังตะกอ
ครับ
วังตะกออ่าวันนี้วันที่เก้า อ่ากรกฎาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะซึ่งเรามาได้ได้เข้ามาเยี่ยมชมในสวนของพี่ดิวนี้อ่าปลูกอะไรบ้างพี่สวนนี้
อ๋อมีทุเรียนมังคุด
มีทุเรียนทั้งหมดกี่ต้น
ทุเรียนทั้งหมดยี่สิบเจ็ดต้นครับ
ยี่สิบเจ็ดต้น มังคุด
มังคุด เจ็ดสิบหกต้นครับ
เจ็ดสิบหกต้น พี่ดิวเนี่ยทำสวนนี้ดูแลสวนนี้มานานหรือยัง
ประมาณ หลายปีแล้วเหมือนกันครับ
หลายปีแล้วเหมือนกันอ๋อดูก็คือดูทำมาตลอดเอ่อทำสวนเนี้ยมาโดยตลอดเลยแหละพี่ดิวได้ ได้มารู้จักกับไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เมื่อไหร่นี่แน่อย่างที่เราเห็นไอ้คู่นี้ World Plant สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant กับ World Plant ไคโตซานตัวนี้
จากเมื่อปีที่แล้วครับ
เมื่อปีที่แล้ว
ตอนกลางๆครับ
ตอนกลางๆ
ตอนที่กำลังจะตัด ก่อนจะตัดทุเรียนประมาณเดือนกว่าสองเดือนครับ
ของของรุ่นนี้
ประมาณ ของ
หรือ
รุ่นที่แล้ว
รุ่นที่แล้วครับ
รุ่นที่แล้ว
รุ่นที่แล้ว
รุ่นที่แล้วรุ่นปีที่แล้วครับ
อ๋อรุ่นที่แล้ว อ๋อได้รู้จักไอ้คู่นี้เมื่อปีที่แล้วในขณะที่อ่าททุเรียนกับมังคุดเนี่ยอยู่ในช่วงของกลางกลางรุ่นที่แล้วที่ออกไปแล้วที่เก็บไปแล้วอะไรนะ
ครับ ครับ
ตอนแรกได้ใช้เลยไหมใช้ยังไงแบบไหน
ก็เอามาผสมกับยาหนอนยาแมลงพวกนี้ครับ
เอามาผสมยาหนอนยาแมลงเลยใช้ร่วมกันเลย
ครับ
มาฉีดพ่นไปพร้อมกันเลย
ครับ
ในตอนแรกที่ใช้ทำไมถึงใช้ทำไมถึงกล้าใช้
พวกพี่เขาเอามาให้ใช้อะฮะ
พี่เขามาให้ใช้หมายถึงพี่ของเราอ่ะ
พี่สาวฮะ
อ๋อเอามาให้ใช้
ครับ
เราก็ทำตามที่เขาเอาให้ใช้แล้วพี่สาวได้บอกไหมว่าให้ทำไมถึงใช้หรือเราได้ถามไหมว่าเอ้ยอะไรเนี่ยเอามาใช้อะไร
ครับ ก็ ถามว่าแกบอกว่าเป็นอาหารว่ะ
เป็นอาหาร
เป็นอาหารเป็นยา
ครับ
ช่วย
เออแล้วตัวแกเชื่อไหมหรือแกมาให้เราลองใช้ลองลองใช้ดูลองลองใช้ดูก่อนหรือไง
แกก็น่าจะเชื่อแหละแต่พอแกเอาไว้ผมใช้เนี่ย
อ๋อ <laughs> แต่แกเชื่อแล้วแม่ไม่ได้เราไม่ได้ถามตัวพี่สาวนะ
ครับ เพราะผมคนทำอะเขาไม่ได้ทำอะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไปตามที่เขาเอามาให้ใช้
ครับ
ในการใช้ในช่วงแรกหรือครั้งแรกเลยเราคิดว่ามันดียังไงมันช่วยให้ทุเรียนและมังคุดเราเป็นอะไรยังไงแบบไหน
มันช่วยใบสวยต้นก็ไม่เป็นโรค
ใบสวยต้นก็ไม่
ใบสวยต้นว่าลูกจากที่มันจะแดงนั้นมันเขียวขึ้น
อ๋อลูกลูกทุเรียนเนี่ย
เหมือน
อ่าอ่า
ครับ
อ่าอย่างน้ำเนี่ยมันเขียวขึ้น
อ่าอ่ามันจะ เขียวขึ้น
ก็เหมือนมังคุดอะจากลูกผิวขรุขระผิวไม่สวยครับนี่ผิวมันเกลี้ยงผิวมันแววครับ
มันมันเกลี้ยง
อ๋อนี่ขนาดช่วยใช้ช่วงปลายๆนะ
ช่วงปลายๆ
ช่วงปลายๆประมาณแค่สักประมาณสักเดือนสองเดือนใช่ไหมประมาณ
อืม ครับและน้ำหนักได้
น้ำหนักได้
อ่าปกติลูกคนนี้ปีที่แล้วอ่ะอ่า
ครับ
มันไปสามกิโลกว่า
อันเนี้ยนะ
ครับผม แต่นี่ถ้ารู้สายตาตอนนี้สองกิโล
ครับ
อ่า แต่เมื่อปีที่แล้วมันสามโล
อ๋อประมาณนี้ลูกประมาณลูกประมาณนี้นั่นคือหมายถึงว่าไอ้ขนาดเราใช้ช่วงปลายๆเนี่ยน้ำหนักของลูกมันดีขึ้น
ครับประมาณนี้ ประมาณนี้
ครับ
ดีขึ้น เขียวขึ้น
แล้วสรุปที่ขายไปที่ขายไปถือว่าได้เยอะกว่าปกติที่เคยทำไหม
ปกติพี่เล็กเขาทำอ่ะพี่สาวเขานะ
อ่าพี่สาวเขา
อ่าที่ผ่านๆมาได้หมื่นสองหมื่น
ได้หมื่นสองหมื่น
ค่ะอ่า แล้วปลายปีเมื่อปลายปีที่แล้ว พอใช้ไปแล้วได้มาแสนกว่า เพราะฟาร์มเขียวน้ำหนักดีขึ้น
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ใช้ไอ้รุ่นที่แล้วอะนะ
ครับ
ที่มาใช้ในช่วงปลายๆอ่ะ
นั่นไง
ได้แสนกว่า
แสนกว่า
ยี่สิบกว่าต้น
ยี่สิบกว่าต้น
แต่ก่อนหน้าเนี่ยไอ้ยี่สิบกว่าต้นเนี้ยได้แค่หมื่นสองหมื่น
ครับผม
ไอ้หมื่นสองหมื่นมันพอค่ายาเหรอ
ไม่พอ ไม่พอค่าคนงานด้วย
<laughs> แต่ว่าพอใช้ไอ้นี่ในช่วงปลาย
อืม
กลับได้เป็นแสนเลย
ครับ มันไม่หลุดอ่ะ มันไม่ถีบต่ออ่ะ
อ๋อคือ
ปกติทุเรียนมันจะหลุดถึงตัดเลย ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงมาเจ็ดแปดวันเนี้ย พอตกตูมเนี่ย รุ่นที่เราเห็นอยู่นี่นะ
ครับ
มันจะหลุดอีก
อ๋อมีโอกาสร่วงได้อีก
ร่วงร่วงอีกครับ
อ๋อ
อ่าบางทีท็อปมามันก็ร่วง
อ่า
อ่า แต่ว่าแกไปฉีดช่วงปลายก็จริง แต่ท็อปไม่เกิด พี่เล็กมาใช้พอดีจังหวะ
อ่า
เลยไม่เป็น
อ๋อนี่พี่วัดก็คือเข้าเข้ามาดูตลอดตั้งแต่คือเริ่มใช้เพราะมันแนะนำให้เขาใช้ก็เข้ามาช่วยดูด้วย
ครับ เริ่มใช้ ใช่ ครับ
อ๋อพี่วัดก็เลยได้ได้ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมพี่ดิวทำเองอ่ะเป็นอย่างนั้นอย่างที่พี่พี่วัดพูดไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่นะเออนี่คือคืออันนี้เกษตรกรที่ทำส่วนพี่วัดก็เข้ามาช่วยดูตลอดเออได้เป็นแสนก็โอเคแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เลยใช้ต่อเนื่องมา
ครับ
ครับ
ถูกไหมตั้งแต่ตัดลูกเลยไหม
ครับ
ครับ
บำรุงต้นมายาวเลย
ยาวเลย ฉีดตลอดทุกเจ็ดวัน
แล้วส่วนผสมแบบไหนแบบไหน
ไอ้ตอนนี้ผมใส่สองร้อยครับสองร้อยซีซีต่อถังสองร้อยลิตร
ถังสองร้อยลิตรไอ้นี่สองร้อยอ่าไคโตซานใช้สองร้อยซีซี
ครับ ร้อยซี ครับ
แล้วไอ้นี่
ไอ้นี่ใส่ยี่สิบช้อนแล้วก็เอามาผสมกับน้ำขวดลิตรนะฮะเขย่าน้ำแล้วก็เอาใส่ใน
อ๋อตักยี่สิบช้อน
แล้วก็มาใส่ในถังสองร้อยลิตรอีกที
อืม
อ๋อ
อืม
ก็อย่างที่เรารู้นะครับคือแหมพอดีครั้งนี้ไม่ได้ติดช้อนมาเป็นช้อนคนกาแฟอยู่แล้วนะครับ
อืม เล็กๆ
ซองหนึ่งยี่สิบห้ากรัมของ World Plant เนี่ยสารเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยตักได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยช้อนเพราะฉะนั้นถ้าพี่ใช้ยี่สิบช้อนนั่นก็คือชุดเนี้ย
ได้ห้าถัง
ชุดเนี้ยได้สอง
ห้าถัง
สองร้อยลิตรห้าถัง
ห้าถัง
ครับ
อ่า
แต่
คู่หนึ่งใช้ได้กับน้ำหนึ่งพันลิตร
พันลิตร
ครับ
อ่า
แต่ส่วนมากบ้านเราเนี่ยแปลงใหญ่ๆเขาจะใช้น้ำพันลิตรเลย ก็คือใส่ทีเดียวเลย
อืม อ่าใส่คือคือถังพันลิตรเลยอ่า
พันลิตรเลยชุดนี้ในน้ำพันลิตรเลย
ครับ อันนี้คือถือว่าคือเป็นแปลงไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
อ่ายี่อ่าทุเรียนยี่สิบกว่าต้นแล้วก็มังคุด
โคตร
เจ็ดสิบกว่าต้นใ
ครับ
ครับ
ช่ไหมอ๋อ
ฉีดยาทีประมาณสามถัง
อืมฉีดครั้งฉีดครั้งหนึ่งก็ประมาณ
ห้า
ใช่สามถัง
สามถัง
ทุเรียนสาม
ทุเรียนสาม
ถ้าฉีดมังคุดด้วยก็เป็นห้าถัง
ห้าถัง
อ๋อถ้า
ก็พันพอดี
อืม ก็ครั้งละครั้งละชุด
ครั้งละชุด
ช่างชุด
เท่าที่เห็นคือปลูกแซมกันหมดเลยทั้งทุเรียนทั้ง
แซมไป
เพราะทุเรียนตอนแรกที่กำลังออกกันฉีดแค่สองถังแต่ตอนนี้ลูกมันใหญ่ต้องให้ต้อง
มังคุด
เพิ่มขึ้น
ฉีดมันเยอะเพิ่มขึ้นไปอีกถัง
อ๋อให้เพิ่มขึ้นอ๋อเพราะมัน
อืม
ครับ
เป็นลูกใหญ่แล้ว
กินอาหารมากขึ้น
อืม ปีที่แล้วได้หนึ่งแสนได้แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
อ่าปีนี้ทำมาโดยตลอดทำมาโดยต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ทำต้นเอ่อตัดเอ่อคือตัดแต่งเลย
ครับ ตั้งแต่ทำต้นแต่งแหนงเอง
บำรุงต้นยาวเลย
ทำทุกอย่าง
จนออกลูกตรงนี้
ครับ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดต้น ได้นับผลผลิตหรือยังว่ามีประมาณขนาดไหนยังไง
ก็ต้นนี้ประมาณแปดสิบกว่าลูกฮะ
ต้นหนึ่ง
เฉลี่ยแปดสิบลูกยี่สิบลูก
ครับ แล้วก็ต้นใหญ่ๆก็ประมาณร้อยกว่าลูกเกือบสองร้อยแต่แต่งออกประมาณเหลือประมาณร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบตรงนั้นนะ
มีร้อยห้าสิบลูกมีร้อยเจ็ดสิบลูกด้วยต้นใหญ่ๆใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้ว
ประมาณ สองพันสี่ร้อย ลูก
ยี่สิบเจ็ดต้นเนี่ย
ก็ถ้าไม่แต่งก็มันก็ไม่ไหวฮะเพราะมันเยอะเกินฮะ
อืม มันเยอะเกิน
เป็นสองร้อยกว่าลูกครับต้นใหญ่ๆครับ
กลัวกลัวมันไม่โต อ๋อแต่เอาเนี้ยรับนับลูกแล้วประมาณยี่สิบเจ็ดต้นเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสอง
สอง สองพันสี่
นับด้วยสายตาประมาณสองพันสี่
ครับ ตอนนี้ถ้าผมว่าผมเหมาแปลงนี้ก็แล้วกัน สามแสน เจ้าของเอาไหม เจ้าของเอาทันทีเลยครับ เหมามืดอ่ะ
คือ
เหมามืดอ่ะ
เมามืดเนี่ยแล้วแล้วทำไมเจ้าของเขาเอาอ่ะ
ก็ ก็ถือว่ามันเกินอ่ะ มันเกินแล้วอ่ะ มันเกินจากที่ความคิดเขาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ปกติแสนกว่าบาท
ก็ดีใจแล้ว
นะ มันมาได้สามแสนนะ
เพราะเพราะเพราะปีนู้นก่อนหน้าได้หมื่นหมื่นสองหมื่น
<laughs> อ่า
เออแล้วปีที่แล้วได้แสนกว่า
อืม
ปีนี้ก็ถ้าเหมาสามแสนเนี่ยเขาก็แบบก็คือพอแล้วพอใจแล้ว
ครับน่า อ่า แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามันอยู่ที่แปดสิบบาทจริง แปลงนี้ไม่ต่ำกว่าห้าแสน
ไม่ต่ำแน่ไม่ไม่ต่ำแน่ถ้าได้ราคาประมาณแปดสิบบาทเนี่ยโลละแปดสิบบาทเนี่ยเพราะฉะนั้นปีนี้
มันไม่ต่ำกว่าห้าแสน ครับ ครับ ครับ
กำไรเหลือเฟือแน่ๆใช่ไหมดกมากๆครับทุเรียนแต่ละต้นเนี่ยโอ้โหนะไม่ ประมาณกี่ปีเนี่ยทุเรียนกี่ปีครับ
ทุเรียนนี่อยู่ประมาณ
อายุ
ยี่สิบกว่าสามสิบปีได้ครับ
ยี่สิบ
ตอนนี้ณวันนี้เหมือนเหมือนโซนนี้ ของเราอะที่ลากำลังระบาดนั่นเขาเรียกท็อปตีนหมานะ
ท็อปตีนหมาอ่ะ
แปลงนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยพ
ไม่มีเลี่ย
เดียวมีไหมท็อปตีนหมาอะไรที่ว่าโรคหรือแมลงอะไรมากวนอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่ครับมีแต่
อ่า
ไม่มี
กระรอกยุ่งอย่างเดียว
มีแต่กระรอก
พอหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ยพี่ดิวเห็นต้นไม้เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าดียังไงช่วยบอกช่วยยืนยันนิดนึง
ต้นไม้ก็สมบูรณ์ครับใบอะไรมันก็เต็มดีฮะ
ใบมันเต็มดีสมบูรณ์ขึ้น
กิ่งอะไรก็สมบูรณ์ผมว่า
ลูก
ลูกก็สวย
เป็นไง ลูกสวย
ดก
ดกแล้วคิดว่าน้ำหนักดีกว่าปกติไหมคิดว่าเนี่ย
ก็คิดว่าดีครับ
มองดูแล้ว
ปีที่แล้วครับเพราะลูกมันจะเสมอกันหมดแล้วฮะ
เอออันนี้คือลูกเสมอกัน
มันยังไม่แตกต่างเท่าไหร่
อ่า
อยากลูกเล็กที่ว่าไม่ได้แต่งกันนะฮะ
อ่าเออก็เห็นชัดเจนว่าลูกคือมันไล่ไล่เสมอเสมอกันแล้วก็เห็นชัดอีกอย่างก็คือความดกของเขา
ครับ ครับ ครับ
หนามเขียว
หนามเขียวความสมบูรณ์นะครับหนามเนี่ยหนามจะเขียวชัดเจนมากหนามเล็กเขียว
ครับ หนามเขียวหนามเล็ก อืม หนามสวยหนามต้องการ
อ่า นี่คือวิธีสังเกตทุเรียนดีไม่ดีใช่ไหมพี่วัดก็คือด้วยการที่ต้องเราดูหนาม
ครับ คือดูตอนนี้ดูนะ เวลานี้ด้วยสายตาผมเองอะหนามแตกไม่มีเลย
หนามแตกไม่มีเลย
ไม่เลย
อ่า
แต่พอหนามที่ปลายหนามจะแตกเป็นสองกีบนะ
จ้า
ไม่มีเลย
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 เออ
ทุเรียนนะถ้าหนามแตกคือราคาตกทันที
เออปลายหนามเนี่ยปลายหนามเนี่ย
แต่ แต่ตัวคู่นี้เก่ง
ครับ
เก่งมาก
ไอ้คู่หูอาจารย์นี่เก่งมาก
เก่งมาก ที่ผมใช้มาเองเนี่ยคือสุดยอดเลย
ครับ อ่า
ถึงได้กล้าแนะนำกันกันต่อได้
แล้วใช้คู่เนี่ยออกถามถามพี่ดิวก็ไม่ได้เดี๋ยวพี่พี่วัดรู้ไหมว่าพี่เขาพอใช้คู่นี้แล้วสวนเนี้ยสวนของพี่เล็กเหรอพี่สาวเขา
อืม ครับ
ครับ
เขาต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นเยอะไหมแบบไหนยังไงในเรื่องของต้นทุนพอมาใช้ไอ้คู่เนี้ย
ต้นทุนลดเลย เมื่อก่อนพี่เล็กจะใช้ยาลายาจับใบ
เออ
อ่า ฮอร์โมนท้องตลาด
เออ
แล้วก็ปุ๋ยเกต
เออ
แต่ตอนนี้ยาจับใบลด
ได้จะไปลด
อ่า
วิเกตไม่ต้อง
ปุ๋ยเกตก็ไม่ต้องอ่า
ปุ๋ยเกตไม่ต้อง
ใส่แต่ยาหนอนกับยาลา
ยาหนอนยาลาอ๋อแล้วก็ใช้คู่นี้
อืม ครับ
นั่นคือพอมาใช้คู่นี้แล้วไม่ใช่ว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับเกษตรกรนะ
ลดอีก
เป็นการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรแล้วปุ๋ยทางดินเป็นยังไงมีการใส่ปกติ
ตรง
ใส่ปกติครับ
อย่างปกติอย่างเดิมอ๋อแต่ที่เห็นชัดเจนก็คือผลผลิตเพิ่มแน่ๆ
ครับ ครับ
นี่ปลายปีที่แล้วรอบที่แล้วมาใช้ช่วงปลายจากหมื่นกว่าเป็นแสนกว่า
แสนกว่า
ปีนี้กะด้วยเอ่อกะด้วยสายตาแล้วไม่น่าจะรอดห้าหกแสนแน่ๆไม่น่าไม่น่ารอดแน่ๆถึงแน่ๆสำหรับทุเรียน
ครับ
ทีนี้ต่อเนื่องเลยคุยต่อเนื่องเลยก็คือมังคุดเพราะว่าพี่ปลูกแซมกันหมดเลย
ครับ
ใช่
เวลาฉีดพ่นก็ฉีด
มังคุดด้วย
ทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมฉีดพร้อมกันหมดเลยใช่ไหมมังคุดปลายปีที่แล้วได้ฉีดไหมรอบที่แล้วมันมันพร้อมกันพร้อมกันไหมพร้อมอย่างนี้ไหม
มังคุดปีแล้วไม่เป็น
ปีแล้วไม่เป็นครับ
อ๋อปีที่แล้วไม่เป็น
ครับไม่ได้ฉีด
อ่าแล้วก็เออไม่ได้ฉีดก็มาใช้ในช่วงที่
มันก็ได้
อืม
ไอ้ที่ว่าฉีดทุเรียนนะครับแต่มันก็ไม่เป็นแล้วปีแล้วปีแล้วมังคุดไม่ได้ออก
หลังจาก อ่า อ๋อมังคุดไม่ออกอ่าแต่ก็ใช้อยู่ก็ฉีดพ่นมาอยู่ฉีดพ่นมาเรื่อย
ครับทุกสวนเลย ครับ ครับ
ครับ
ๆมาจนปีนี้พอออกแล้วเป็นไงบ้างมังคุด
สวยครับ
สวย
ลูก
อะไรสวยบ้างพี่ดิวบอกชัดเจนเลยบอกให้ชัดเจนเลยว่า
ลูกสวย ลูกมันสวย
ลูกสวย
ลูกเท่ากัน
ลูกเท่ากัน
ใบก็สวย ต้นก็สมบูรณ์
ใบก็สวยต้นสมบูรณ์
ครับ
แล้วผิว
ผิวสวยมาก
ผิวก็สวยครับผิวเขียว
หูเขียวอีก
มัน
เขียวมันแล้วดกไหมถามจริง
ดก ดก
ผมเดินดูนี่แบบโคตรดกเลยจริง
ใช้ได้ฮะ
ดก และลูกใหญ่
ๆดกแล้วลูกใหญ่ใช่เห็นแล้วผิวแบบชัดเจนมากเพราะเดินดูแบบนี่ขนาดแค่เจ็ดสิบกว่าต้นนะ
ของเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ดีกว่าของผมแล้วของผมเจ็ดร้อยกว่าต้นมังคุด ของผมเองนะเจ็ดร้อยกว่าต้น
ครับ
สู้ของเขาไม่ได้
เจ็ดร้อยกว่าต้นสู้แปดเจ็ดแปดสิบต้นไม่ได้
ไม่ได้ครับ ยอมรับเลยว่าสู้ไม่ได้ ของผมยังมีหูแดง
เออ
เพราะยังดันนิดๆยังเอาเคมีบวกไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ <laughs> ตัวเอง
นี่
คือคือใช้คู่นี้ด้วยแล้วก็บวกเคมีบางอย่างเข้าไปอีกหน่อยเออ
ใช่ไหมนี้ด้วยบวกเคมีนิด ไปนี้ เลยกลายเป็นแดง
เลยกลายเป็นแดง
ของเขาไม่ได้บวกเขา
ไม่บวกเลย
ผิวใสสวย
เออ
สวยจริงๆ ผมยอมรับ ผมแพ้
เออ
แพ้ตรงนี้
อืม
แพ้คู่นี้
อืมเพราะว่าจริงๆกับพี่วัดก็เป็นคนที่ทำสวนทำเกษตรเนี่ยมาพอสมควร
สมควร
อ่าศึกษาหลายๆเรื่องเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีชาวสวนหลายๆคนครับคือต้องศึกษาด้วยตัวเองแบบพยายามขวนขวายหาดีสิ่งดีๆให้กับสวนตัวเองเนาะแต่ชาวสวนบางคนก็ไม่ได้ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ได้ไปศึกษาอะไรก็อาศัยที่คนที่มาแนะนำ
ครับ ครับ อืม ครับ
มาบอกอย่างพี่ดิวเนี้ยอ้าวทำสวนทำอย่างเดียวคือแล้วแต่พี่สาวจะเอาอะไรมาให้ใช้แต่เท่าที่เราเห็นด้วยสายตาก็อย่างที่บอกแล้วก็คือสวยดกใช่ไหมครับ
มาให้ใช้
ครับ
ชัดเจนลูกแบบลูกสวยมาก
ลองใช้ดูครับ แล้วคุณจะรู้ครับว่ามันดีไม่ดีเพราะผมใช้มาแล้วครับนี่ครับ
แล้ว เออ
ที่ผมใช้เป็นอย่างนี้ครับ
ดีไม่ดี
ดีครับ
ดีนะพี่ดิวลองใช้มาแล้ว
ดีกว่า ดีกว่าก่อนนั้นเยอะเลยฮะ
ดีดีกว่าตอนนั้นเยอะเลยเยอะเลยนะครับต้นทุนก็ลดน้อยลง
ครับ
ลดลง
แต่ผลผลิตได้มากขึ้นนะครับ
มาขึ้น แล้วก็ต้นสมบูรณ์ขึ้น
นะ
แล้วโรคราที่มันมาช่วงนี้ก่อนเข้าเนื้อเยื่อเนี่ยของเราไม่มี
อืม
เพราะไม่มี
ไม่มี
เพราะผมจะเน้นให้เกษตรกรของผมที่ทีมงานผมที่ใช้ตัวเนี้ย
ครับ
ฉีดป้องกันก่อนเป็น
อ๋อ
ถ้าเป็นแล้วไปฉีดไม่อยู่
อ่า
ถ้าฉีดป้องกันจะใช้ยาแค่น้อยเนาะชุดสองชุด
มันก็ใช้น้อยหน่อย
ชุดสองชุดพอ
อ่าถ้าป้องกันดีกว่ารักษาอยู่แล้วการป้องกัน
อ่า พอรักษามันต้องไปใช้ยากิโลละสองพันถึงหกพันมันไม่อยู่
อืมเออ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ด้วยแพงก็แพงไม่อยู่ด้วย
ไม่อยู่ แพงไม่อยู่ แล้วเปลืองเงินเปลืองทองอีก
อ่าเพราะฉะนั้นเราใช้ลักษณะของการ
ป้องกัน
ป้องกันเอา
และป้องกันแค่ อ่า ฉีดห้าถังเนี่ยอยู่แค่พันบาท แต่รักษาห้าถังเนี่ยฉีดอยู่ประมาณสามพัน
อืม
ต่างกันเยอะ
อืม
และต้องฉีดที
อ่าในถ้าในถ้าเป็นการรักษาเออแต่นี่เราใช้หนึ่งป้องกันแล้วก็ใช้อาหารที่ให้คุณประโยชน์ครบถ้วน
ถ้าเป็นแล้ว ถ้าเป็นแล้วอะ แล้วที่ที่ต้นนะให้สังเกตเลยครับ จะไม่มีต้นเยิ้มน้ำเยิ้มจะไม่มีเลย ต้นจะแตกและใสสะอาดดูครับ เนี่ยแตกใสเนี่ย นี่คือทุเรียนที่สมบูรณ์
อ๋อถ้าทุเรียนสมบูรณ์เป็นแบบนี้
แบบนี้ครับ
ต้นผิวจะแตกอย่างเงี้ย
แตกมาเนี้ย
เหรอแล้วใส
แต่ถ้าไม่ อ่าใสแบบนี้นี่นะแถบแดงๆเห็นไหมครับเป็นแถบแดง
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าว่าทุเรียนไม่สมบูรณ์อ่ะ ต้นจะดำแล้วก็มีจุดดำ
ดำ มีจุดดำ
น้ำ น้ำจะไหลเยิ้มเยิ้ม
เยิ้ม
เออมีน้ำไหลเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
เยิ้ม นั่นคือเป็นโรค
อ๋อถ้าไม่สมบูรณ์
แต่ อ่าแต่พอมาใช้คู่นี้
ปึ๊บ
ลูกนั้นหายากเลย
หายแทบไม่มีเลย
ไม่มีหายาก
ดูสภาพต้นเนี่ยคือ
เลี่ยมสะอาดสะอาดครับเนี่ย
แกะกันมา ผิวแตกอย่างเงี้ยหยิบได้หมดเลยกินได้หมดเลย
ทุกหมดครับครับเนี่ยสวย
อ๋อ
ขยายต้นอะไรสวย
อืม นะฮะนี่นี่นี่ก็ความชัดเจนจริงๆแล้วพี่ดิวก็ อยู่กับ สวนนี้มามานานมาหลายปีมั่นใจคู่หูมั่นใจไหม
ครับมั่นใจครับ
ปีดีแล้วที่พี่สาวให้เอามาใช้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลาฉีด เฉพาะคู่นี้ใช้เฉพาะคู่นี้หรือว่าใช้รวมกับเคมีอย่างอื่นเวลาฉีดพ่น
ใช้ตัวอื่นร่วมด้วยครับเช่น
ใช้มี
ยา
ยาหนอน
ยานอน
หนอน ถ้าเกิดมาเป็นทีหลังเราจะแก้ไม่ทันนะ
อืม
เราป้องกันดีกว่า
ครับ
เน้นป้องกัน
อ่า
จริงๆแล้วตัวนี้น่ะถ้าสมมุติเราฉีดรักษาหนอนเหมือนช่วงขึ้นลูกแบบนี้เราไม่ต้องใส่หนอนก็ได้แต่เราที่ใส่ลงไปคือป้องกันดีกว่า
อืม อ่า
เพราะว่าไอ
เพราะถ้าเกิดมันลงแล้วมันทำไม่ทันนะ
อ่า
คือทุเรียนหนอนน่ะโลห้าสิบบาทแต่ทุเรียนหัวโลร้อย
อ่า อืม
แล้วเขาใส่ดีกว่า
ก็คือป้องกันใส่ไปเพราะฉะนั้น
ป้องกันดีกว่า
จะให้เห็นชัดว่าคู่นี้สามารถที่จะใช้ร่วมกับอะไรก็ได้
ได้
ครับ
ฉีดพ่นกับอะไรอยากจะใช้กับอะไรเชิญตามสบายขอให้ใส่คู่นี้ลงไป
ครับ
แต่ถ้าฉีดพ่นคู่นี้คู่เดียวโดยไม่ใส่เคมีหรือยาอะไรต่างๆก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องความเป็นอันตราย
อันตรายต่อเรา
ครับ
เพราะมันเป็นชีวภาพไม่ต้องปิดหน้าปิดตาอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นสบายนะนี่คือคือ ตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรที่ทำเองนะครับทำกับมือแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าได้สรรพคุณดีๆของ คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนกับเวอร์แพนไคโตซาน นะก็สำหรับวันนี้นะครับบริษัท World Class Innovation ของเราก็ต้องขอขอบคุณนะ พี่ดิวแล้วก็ฝากขอบคุณถึงพี่เล็กด้วยนะครับที่เปิดสวนให้เราได้เข้ามา ถ่ายทำแล้วก็ได้ดูนะครับความมีคุณภาพของคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะแล้วก็พี่วัดด้วยที่ยังเฝ้าดูแลสวนนี้มาโดยตลอดนะครับ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นพี่วัดก็ก็ค่อนข้างที่จะรู้รายละเอียดพอสมควรเพราะเข้ามาตลอดนะต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
นะขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
นะ นะครับท่านผู้ชมครับ นะอยากจะฝากเลยก็คือเรื่องนี้มันมันไม่ใช่เป็นเรื่องต้องมาโกหกอะไรกันนะยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่ทั้งสองยังไม่ต้องเชื่อแต่ขอให้ท่านได้เอาคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ไปลองใช้แล้วให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับว่าไอ้คู่นี้มันคู่หูมหัศจรรย์จริงๆไหมนะให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเองนะครับธัญญาพัฒน์สำราญใจนะครับกับรายการตะลุยทุ่งกับลุงอัดวันนี้ต้อง ลากันไปด้วย สวนทุเรียนแล้วก็มังคุดนะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ